อะไรนะคะ
ช้อนอยู่ไหนคะ
ช้อนอยู่ไหนคะ
อุ้ยดู
เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวรอแป๊บนึงอ่ะนั่งตรงนี้ นี่ไง นี่ไงช้อนมาละอ่ะ เดี๋ยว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  เอา โอ้โห ล่วงแล้วค่ะ อึ๊บ
น้องจะเอา
อ่ะ แม่ถือให้ อ่ะ พี่ซีนายกินใช่ไหมลูก
แต่มังค่ะให้นะ
ยังไม่กินครับ
น้องทาให้มันจะเลอะไหมคะ
ค่ะให้นะคะ
สวัสดีพี่ๆก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องกำลังจะทำอะไรคะ
จะทำขนมปังค่ะ มาเลยค่ะ
ขนมปังทากับอะไรเอ่ย
ทากับอันนี้ค่ะ
นูเทลล่าค่ะ
ว้า ว
อ่ะพี่ซีนายมาลูก เอาช้อน ไปเอาช้อนมาครับ อ่ะ ทาตรงนี้ดิ ทาตรงนี้สิคะ นี่
เยอะมาก
ลึกมาก ขอยางมัดผมหน่อย
อืม ขนมมากเหมือนขนมเลย
เหมือนขนมเลยก็ขนมไง ก็ขนมไง
อุ้ยยืด
หืม
ยืดมาก
เอาไม้สิ เส้นหนึ่ง สวัสดีค่ะพี่ๆก่อนค่ะ อีกทีหนึ่งเร็วนี่พี่ๆเข้ามากันเยอะเลย สวัสดีค่ะ
สบายเลยค่ะ
อืม วันนี้หนูมาทำอะไรคะ
หนูมาทำขนมปังค่ะ
หนูมาทำขนมปังค่ะ
เอ๊ะ มันจะเร็วไหม
อยากกินขนมปังกันค่ะ โอ้โห อร่อยไหม อือหือ
โอ
ระวังกระเด็นใส่เสื้อคุณแม่นะคะ
้
ต้องใส่เยอะๆเลยเหรอ มันไม่หวานไปเหรอครับ
ไม่ครับ นูเทลล่ามันเป็นถั่ว
ฮะ
นูเทลล่ามันเป็นถั่ว
ใช่ที่ไหนล่ะ
มันทำมาจากถั่ว
ใครบอก
เริ่มเริ่ม
มันทำมาจากนมผง
อืมอร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยมากเหรอคะ
เป็น เป็นใส่ ทุกคำ
อืม
อืม จะตักเยอะ
ทำไมอะคะ
เดี๋ยวมันเป็นถั่ว
อย่าตักเยอะน้องซาเดียบอกว่าอย่าตักเยอะ เดี๋ยวมันหมดหรือเปล่า โอ๊ยลูกระวังหยดใส่หยดใส่เสื้อคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่จะไปทำงาน พี่ๆบอกว่าคุณหนูซาเนียเก่งมากเลย ขอบคุณค่ะสิ คุณค่ะ มือไม่ว่างใช่ไหมคะ อืม มือไม่ว่าง
吃醋，
เดี๋ยวคุณแม่ไปทำงานแล้วนะคะ
吃醋了，
เดี๋ยวคุณแม่ไปทำงานก่อนนะคะ
吃醋了。
นี่ค่ะ
น้องออยเอาไฟตรงนั้นมาเปิดหน่อยเดียว ได้ค่ะ คุณแม่ไปทำงานแล้วนะคะ
ไม่ได้
ฮะ
น้องต้องไปด้วย
ทำไมน้องต้องไปด้วยอะคะ ทำไมน้องต้องไปด้วยอะคะ
น้องผมอยากแกล้งน้องอ่ะ
แกล้งอะไรไม่แกล้ง แม่จะไปทำงานจริงๆค่ะ
น้องจะไปด้วย
น้องจะไปทำไมคะ โอเค
ไปด้วย
พูดพอพูดใหม่ค่ะ
ปาใจด้วยค่ะ
อืม ไปทำไมอะคะ ฮะ อร่อยไหมลูก โอ้ พี่ซีนายก็คือทาเยอะมาก ไหนดูซิให้พี่ๆดูหน่อย โอ้โห ฝาก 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 นั่งลง ฝากบอก ฝากบอกพี่ๆ ฝากติดตามเราสองคนด้วยนะ วันที่
ฝาก ฝากติดตามเราสองคนด้วยนะครับวันที่สิบเก้า
อ้าว วันที่สิบเก้าเราจะไปทำอะไร
ไปหาพรีเซนเตอร์ค่ะ
ไป อืม ไปถ่ายแบบคร
ไปหาพัรีเซนเตอร์ด้วย
บ พรีเซนเตอร์ได้แล้ว พรีเซนเตอร์เราเป็นใครนะ
น้องพีน้องที
น้องพีน้องทีแล้วก็มะลิใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องพีน้องทีแล้วก็มะลิ เดี๋ยววันที่สิบเก้านี้เราจะไปถ่ายแบบ เราจะไปถ่ายแบบซีเนียใช่ไหม
แล้วน้อง น้องพีน้องทีไปด้วยไหมครับ
น้องพีน้องทีก็ไปสิครับ
แล้วมาลิสิคะ
อะไรนะ
แล้วพรีเซนเตอร์ของเรามาลิเรา
มะลิไปครับ ไหนขอ ขอกรรไกรหน่อยสิคะ เดี๋ยวเราต้องกินอันนี้ด้วย